สลาล้านนาขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ชัชวาลทองดีเลิศนะครับนะ ประธานสภานะครับลมหายใจเชียงใหม่นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์คามินนะครับที่เป็นประธานที่จัดนะครับไอชนนะครับนะผู้ประสานงานนะครับ เพลงที่เขาจะเล่นนี้เป็นจิตวิญญาณ ที่เกี่ยวกับลมหายใจนะครับของเจ้าเจียงใหม่ ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าเจียงใหม่เนี่ย เขาจะขอ ตระหนักสร้าง แล้วก็ ยะฮือกึด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ในบนแผ่นดินล้านนาที่นี้นะครับนะฮะขออัญเชิญนะครับ เจิญขึ้นแล้วก็ขอดลบันดาลคือกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ของเฮานะครับบดีไปเนี้ยอย่างฮือมันมีควันนะครับบดีเนี้ยอย่างฮือมันเกิดมลภาวะนะครับ เพราะว่า เฮาชาวเชียงใหม่ต้องการลมหายใจและวันนี้เฮาจะหายใจร่วมกัน แต่บ่ต้องหยุดหายใจนะครับ เอาละเนอ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อันเจิญ ติบ เทวดาตั้งหลายที่สถิตอยู่บนฟ้า เมืองสวรรค์วิมาน อันเจิญขอ พ่อแม่พี่น้องเอาอามิตรแก้วสหายคำขออย่าได้ เผา ขออย่าได้ ทำลายสิ่งธรรมชาติขอ เชียงใหม่ของเฮา มีลมหายใจ ที่สะอาดโอ้
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ สง่าเด่นชัดกลางเมืองเชียงใหม่ สามองค์ทรงร่วมพระทัยสร้างเมืองเชียงใหม่ ให้แด่ล้านนา
เนื่องจากวันนี้เป็นวันแห่งความรักนะครับ ความรัก ไม่ต้องเกี่ยวกับวันไหน ความรักไม่ต้องมีข้อวิจารณ์ ความรักไม่ต้องพูดเป็นแบบแผน ความรัก ไม่ต้องมีเส้นพรมแดน ความรัก จะประจักษ์ในใจเรา
แซกโซโฟน มิสเตอร์เอกปรบมือมิสเตอร์เอกหน่อยครับ มิสเตอร์หนวดครับ ปรบมือให้กับณรงค์ฤทธิ์หน่อยนะครับ มิสเตอร์คัทกีตาร์ครับ ปรบมือครับมิสเตอร์แคทหน่อยนะครับ น้อยช้างแดง ปรบมือครับ น้อยช้างแดงจิโรโดมิสเตอร์แจ็ค มิสเตอร์แจ็คครับ ต่อไป มิสเตอร์เจมส์แจ็คเบ้ ปรบมือมิสเตอร์เจมส์หน่อย ต่อไปกล้อง มิสเตอร์กลาง ปรบมือกับมือกลองมิสเตอร์กลาง กีตาร์คอร์ดครับมิสเตอร์บอยบ้านนา
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์สง่างามชัดกลางเมืองเชียงใหม่พ่อขุนรามพ่อขุนงำเมืองพ่อขุนเมงรายท่านสร้างไว้ให้เมืองล้านนา
ปรบมือให้กับมิสเตอร์บอย สลับสลาแต้มนะครับ ขวามือสลาสมเพชรมโนรินนะครับ สลาสมเพชรมโนริน ซ้ายมือเกษมขาวละออนะครับสลาเกษมขาวละออนะครับ อ้าว ไว้ ปรบมือกับป้อครูเสถียร ณ วงศ์รักษ์นะครับ ครูศิลป์ภูมิแผ่นดินนะครับ เออ นั่น
เน่อมอย มันเป๋นจาใด ตั๋วอี่น้อ เปิ้นว่าหื้อตั๋วไปหลงเมามัวเป๋นงัวลืมตี๋ เมื่อแลงค่ำลงล้อมวงกิ๋นข้าว กับโจโล มันหยังมากับโจโล กับโจโล มันหยังมากับโจโล กา